หลอกขั้นเทพอะคือเรามันหลอกขั้นเทพอะไปไม่ถึงเทียบอะ
นอนต่อนะ ไม่มีข้าวกิน
มีแล้ว มีข้าวเหนียวหมูทอดอยู่
ฉันเห็นมันโวยวายแต่ค่าทางด่วนขึ้นแล้ว
เนี่ยวอนไบซัง
วันไป
วอนไบซัง
วอนใบสั่ง
เกาหลี
วอนใบ
วอนไบซัง
ไบวอนซังปีในห้วยที่ค่ะ
ไม่กินหรอก
เหมือนเมื่อวานเจอด่านอะ
สงสารเพื่อนกูอะ
นั่งไปสองคนตำรวจบอกอะไรปะที่หลังเจอด่านต้องลดกระจกเลยนะ แล้วถ้าเกิดมีคนจี้อยู่ข้างหลังคุณแล้วทำไงแล้วผมจะช่วยยังไงอ้าว
เอาเหรอ
เขาถามไม่ดูข่าวบ้างเหรอบอกเขาว่าดูแต่ไบร์ทอ่ะ
ตำรวจอะ เขาว่าบอกว่าทำไมไม่ดูข่าวบ้างเขามีอะไรอย่างเงี้ย
ว่าอะไรอ่ะ
เออก็ใช่พี่รถกระจกแล้วบอกว่าเดี๋ยวเผื่อมีใครผู้ร้ายนั่งมาข้างหลังเนี่ยจี้เราทำไงอะไรประมาณอย่างเงี้ย เหมือนเขาจะได้ช่วยได้อะไรอย่างงี้ไง
อ๋อเขาบอกเหรอ
พูดเข้มเข้มเข้มเดี๋ยวเอาปกติเจอด่านก็ไม่เคยลดกระจกนะ
เออไม่เห็นเคยลดเลย
ไม่เห็นเคยรถเหมือน
เออ
บางทีมันได้
กัน
ตำรวจคนนี้ตลกถ่ายให้ทิศดิ
ก็เลยบอกว่าดูแต่ไบร์ทไม่ได้ดูข่าว
เขาด่าเขาบอกว่ากลับไปดูข่าวมั้งนะวันหลัง เออเขาให้ดูข่าวอ่ะ
อ๋อบางที่ไม่ต้องรถข่าวบ้างนะ
ด่านไหนเนี่ย
ไม่แล้วมันเป็นซอกเองอ่ะซอยอ่ะไปตั้งด่านเฉยเลยอ่ะ
เมา
งงมากอ่ะ
หลังคลินิก
ตำรวจป่าไม้เปล่า
หลังไอ้นี่อ่ะหลังคลินิก โอป้าเป็นไรโอป้าวันนี้เป็นไร
ป้าวอน
โอป้าเป็นไรวันนี้โอป้าเป็นไร
แต่งตัวน่ารักจริงชอบ
อารมณ์ไม่จอย
ลมบะจอยเลย
อดดูบอล บอกแล้วให้ลาครูกลับบ้าน ส่งไปดูบอลกลับมาเรียนไม่เป็นไร
สองสี่
ยังไม่มาเลย
หรอกยังไงก็ 3-2ใช่ปะ
แปด
ยังไงก็ชนะใช่ปะ
ยังไงก็ชนะอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก
ก็ไม่ต้องดูก็ได้
มั่นใจ
อย่าลูกอย่า เดี๋ยวคืนนี้จะเต็มไทม์ไลน์อย่าลูกอย่า ใจตัวเอง
สู้
สัก3-0นะวันนี้
พี่พลอยต้องกลับไปเรียนต่อ
อะไรรุ่นนี้ยังเรียนอีกโอ้
โอ้
ก็ฉันไม่อยากทำงานฉันต้องการใช้ชีวิตติ่งฉันก็ต้องรีบทำงาน
เอาเหรอ
ไม่ต้องเรียนเอาเมล่าไปทำงานจะได้ไม่มีคนตาม
มา เอ๊ ไป ได้เวลาสมควรแล้ว
ไปดูบอลไปดูบอล